สวัสดีเช้าวันอังคารทุกคน สองตายายกินกาแฟเหมือนเดิม เสือยิ้มยากแล้วนี่ สิตั้งชื่อให้ลาวแบบใด มันคือมีหลายชื่อแต่ลาวนะ เสือยิ้มยาก พ่อเฒ่ามืด ยิ้มยากแท้เด้อ คันเดนมืดแล้วก็มืดอยู่นี่แหละ เมื่อคืนนี้แสดงกันทาแป้ง <laughs> เป็นแต่หัว แต่เสียอย่างเดียวภาพนอนนะ แต่บ่ได้ตั้งกล้อง บ่ได้ตั้งกล้องแบบนี้ มันภาพนอนมันสร้างรายได้ยากเด้ ถ้าเรียวนะสิบ่ผ่านเลย ภาพนอน ต้องภาพตั้ง นั่งดูข่าวกินกาแฟเหมือนเดิมจ้าทุกคน คลิปนี้สิเอาจักนาทีเนาะ เพราะว่าภาพนี้มันสวยวะ ยายทาแป้งล้างหน้าแต่ดึก ภาพนี้สวยแต่เอายาวๆหน่อย เฮ็ดเป็นคลิปยาวๆ ถ่ายภาพไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง เฒ่ามาเนี่ย อายุสิ 50 แล้วเด้อ สองเฒ่านี่ค่ะ สิ 60 แล้วบ่ผิด สองตายายนี่อายุจะ 60 แล้วนะจ๊ะ จะได้เงิน สว เลยเด้ ยังแข็งแรงอยู่เด้อ ทำงาน ทำงานก่อสร้าง โอ้ย วัยรุ่นบ่ได้ส่ำลาวแหละ แข็งแรง เฮ็ดงานเนี่ย โอ้ย หัวหมุน หยุด อยากหยุดก็บ่ให้หยุด เฒ่าแก่ก็ได้ มีแต่เร่ง เร่งคู่มื้องานเพิ่นนะ จักได้แต่งาน บ่ลูกน้องบ่สิตายแล้วบ่ได้พักผ่อน บัดลูกน้องบ่หยุดเอา หยุดเอาได้ บัดนี้ลาวบ่ได้หยุดเด้ ห้ามหยุดวะ โอ้ พุ้นแหละ ไปหยุดเอาปีใหม่พุ้นแหละวะ อดเอา ลางมื้อก็หนักเด้งานลาว ลางมื้อก็เบา สิเป็นบางมื้อ ถ้าคนงานลง ลงเบิดคู่คนน่ะ บ่เมื่อยปานใด ถ้าลูกน้องหยุดเบิดน่ะ โอ้ย ลาวจ่มเลย ลาวเมื่อย หยุดได้ลูกน้องนะ วีคหนึ่งมันมี 15 มื้อบ่ ลางคนก็ได้ 5 มื้อ ลางคนก็ได้ 9 มื้อ ลางคนก็ได้ 10 มื้อ ลาวหั้นเต็ม ลาว 15 มื้อเต็มทุกวีคแล้วแหละ บ่มีบ่หยุด หยุดบ่ได้ ขนาดขอหยุดก็ยังบ่ให้หยุด เฒ่าแก่ก็ได้โพดแล้วเด้ เอาแต่งานนะ ลูกน้องเพิ่นเฒ่าแล้วได้บาด จะพักผ่อน ก็บ่ให้หยุดละไปเลยลาว เขาหยุดเบิดก็เฮ็ดสองคนแหละล่ะฮะ สองคนกับลูกน้อง บักหนึ่งมันสิบ่หยุดเด้ บ่ค่อยหยุด บักลาว คนลาว ลูกน้องยายมีทั้งลาวทั้งเขมร <coughs> พม่าเด้อ นอนอยู่หน้างานเบิดนะ บ่ได้นอนอยู่พี้ บ่ได้ให้ยาย บ่ให้อยู่ รำคาญ ไปนอนหน้างานเบิด อันนี้ที่ดินเช่าคือส่วนตัว บ่มักความวุ่นวายเด้อยาย คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า